สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับบูม Autobahn นะครับผมวันนี้อยู่ที่ Autobahn Thailand เราก็เขาเรียกว่ามีโปรเจกต์เจ๋งๆอีกแล้วนะครับกับคันนี้นะฮะกลับมาอีกแล้วนะครับผมคันนี้ก็ เป็นรถที่เขาเรียกว่าแต่งเต็มสุดๆคันหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม G20 นะครับผม M340i นะครับซีรีส์ 3นั่นเองนะครับผม ด้านซ้ายมือของผมเลยนะครับคุณผู้ชมก็มาทำอะไรนะฮะมาทำอะไรก็นี่เลยครับผมอย่างที่เห็นกันนะครับคุณผู้ชมก็คือสิ่งที่อยู่ที่มือซ้ายของผมนะครับผมเขาเรียกว่า front hood ที่เป็นคาร์บอนแบรนด์ชื่อดังนะครับผมที่คิดว่าสำหรับตัวผมนะ น่าจะเป็นฝาคาร์บอนที่สวยที่สุดของ G20 แล้วในตอนนี้และชิ้นนี้คือชิ้นแรกในไทยครับคุณผู้ชมครับผมเป็นชิ้นแรกในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับผมสั่งมาเกือบ 7 เดือนนะโอเคครับผมก็เป็นฝาของ DarwinPRO นั่นเองนะคุณผู้ชมครับผมดูฮะความสวยงามของเขา นะครับ ก็งานดีมากจริงๆนะฮะสวยงาม fitting เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอดีมากๆเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับผมว่าฝาชิ้นนี้นะครับผมของ DarwinPRO นะครับผมที่เป็นคันแรกในไทยนะครับผมที่มาอยู่ใน M340i คันนี้เนี่ยจะเต็มขนาดไหนครับเพราะว่าคันนี้เนี่ย ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องใส่ให้มันสุดกว่านี้นะครับผมอันนี้คือชิ้นหนึ่งในตัวนี้นะครับผมก็ชมมาเลยครับ
Got your tulips in a twist. Hand out boss like communist. No, I can never ever get back all the things I missed. But I'm that man, they think you got the gist. Got your tulips in a twist. Hand out boss like communist. No, I can never ever get back all the things I missed. I'm that man, they think you got the gist. I Killers have been flipping two hearts, I'm waterfall two. All these things blowing up my phone like, where are you? Only ever got time for one that wants my boo.